สวัสดีครับ ผมกับพี่น้องทีมในโบสถ์เนี่ยก็ได้ไปดูงานที่โบสถ์ Heart of God กันประมาณ สิบ คน นะฮะ มีทั้งทีมอนุชนแล้วก็ผู้นำอนุชนไปด้วย นะฮะ เมื่อไปเนี่ยผมถือว่าเป็นประสบการณ์ที่คุ้มค่ามากๆ มันไม่ใช่แค่สัมมนาที่เราไปเพิ่มความรู้ แต่ว่าเราได้เห็นด้วย และเรียนรู้วิธีการทำ เขาก็ช่วยโคชชิ่งให้เรานะ แล้วเราซักถามเขาในเชิงภาคปฏิบัติ พอผมไปพร้อมกับทีมเนี่ยมันทำให้เราคิด การปรับบริบทให้เหมาะกับโบสถ์ไทยได้ ไม่ใช่เราไปหัวเดียวกระเทียมลีบนะฮะ แต่ว่าเรามาช่วยกันคิด ตอนอยู่ที่นั่นเราก็นั่งประชุมกันคิดกัน แล้วปรากฏว่า มันไม่ใช่ตัวศิษยาภิบาลที่ได้ได้คนเดียว แต่ว่า ทีมเนี่ยเขาก็เป็นเจ้าของไอเดียที่เราพบด้วยกัน นะฮะ ก็เป็นประโยชน์มากเลยนะครับ พอ อยู่ที่นั่นเราได้เรียนรู้เรื่อง mindset การดูแลกลุ่มอนุชน เราปรับเปลี่ยนวิธีการเทศนากับเด็ก เรารู้ว่าเด็กมีความพร้อมมาก เขาเพียงแค่รอโอกาสที่จะเปิดให้เขาทำแค่นั้นเอง นะฮะ และได้เรียนรู้ระบบด้วยนะครับ เอามาพัฒนาระบบของเรา พอกลับมาเราก็ปรับระบบของเราในการทำงานกับกลุ่มอนุชน นะฮะ แล้วก็เราเปิดพื้นที่ให้เด็ก ให้เด็กมีที่แขวนตัว ให้เด็กมีเวทีสำหรับการรับใช้ในโบสถ์ นะฮะ เราก็พบเห็นว่าในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ย เกิดการเปลี่ยนอย่างมากในกลุ่มนักเรียนนักศึกษาของเรา กลายเป็นกลุ่มที่เติบโตเร็วที่สุดในโบสถ์นะฮะ ซึ่งมันต่างมากกับช่วงเวลาประมาณปีสองปีก่อนหน้านั้น นะ ดังนั้นก็เลยอยากให้พี่น้องลองมีประสบการณ์นี้นะครับ ลองใช้โอกาสนี้ชวนทีมของท่านไปรับประสบการณ์ที่ดีด้วยกัน ผมเชื่อว่ามันจะเป็นประสบการณ์ที่คุ้มค่าแน่ๆครับ
ค่ะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ มีโอกาสได้ไปร่วมงานสัมมนาที่ Heart of God นะคะ ต้องบอกว่าถือว่าเป็นงานสัมมนาอีกครั้งหนึ่งที่เปลี่ยนมุมมอง แล้วก็เปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตของบลูหลายอย่าง ได้เห็นภาพของเด็กวัยรุ่นที่รักพระเจ้า แล้วก็เห็นถึงหัวใจของพระเจ้าที่รักเด็กๆ แล้วก็อยากให้เราทุกคนที่รับใช้พระเจ้า ได้มีโอกาสที่จะใส่ใจแล้วก็มีภาระใจให้คุณค่าให้ความสำคัญกับเด็กๆวัยรุ่นนะคะ ก็ได้รับพระพรอย่างมากค่ะ ก็คือเรียกว่าตั้งแต่การนมัสการที่เห็นเด็กๆหลายคนรับใช้พระเจ้า การสร้างเด็กๆให้เขาขึ้นมาเป็นผู้นำในการรับใช้ส่วนต่างๆ มีน้องๆหลายคนถือกล้องถ่ายภาพ มีน้องๆหลายคนเป็นทีมต้อนรับ มีน้องๆหลายคนอยู่บนเวทีรับใช้พระเจ้า ที่สำคัญค่ะ ได้ยินคำพยานของเด็กๆหลายคน ที่เขาต้องเผชิญบททดสอบการทดลองอะไรมากมาย เขายังยึดมั่นในพระเจ้ารักพระเจ้า และหัวใจแห่งการถวายที่เห็นผ่านเด็กๆเหล่านี้ ที่เขาถวายให้กับพระเจ้า จึงทำให้เกิดเห็นภาพที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็คิดทันทีเลยค่ะว่าจะต้องนำสิ่งนี้มาทำอะไรสักอย่างที่คริสตจักรนะคะ ที่ตัวเองเป็นผู้นำคริสตจักรอยู่
ตามคำเรียกร้อง เพิ่มจำนวนโควต้า ขยายเวลาการสมัคร โอกาสพิเศษสำหรับคริสตจักรที่สนใจ และสมัครไม่ทันในรอบที่ผ่านมา กับการอบรมศิษยาภิบาล ให้ยกระดับคนรุ่นถัดไป ให้ลุกขึ้นมารับใช้ ปรับให้เหมาะกับภูมิภาค และวัฒนธรรมของเรากับ Generation Pastor Conference สองพัน พันยี่สิบสี่ Regional ในวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ ณ คริสตจักร Heart of God ประเทศสิงคโปร์ คุณสมบัติผู้สมัครได้แก่ ศิษยาภิบาลอาวุโส ศิษยาภิบาลอนุชน ผู้นำอนุชนหลักของคริสตจักร จำนวนคริสตจักรละ สามถึงห้า คน ขยายเวลาการสมัครแล้ววันนี้ถึง สามสิบ กันยายน สองพันยี่สิบสี่ สงวนสิทธิ์การปิดรับสมัครเมื่อเต็มจำนวน ถึงเวลาแล้วสำหรับการสร้างคนรุ่นถัดไป แล้วพบกันค่ะ